ข้าวผัดนะ ราชา ข้างทาง ครั้งแรกที่มากินอาหารข้างทางแบบข้าวผัดแบบนี้ฮะคิดอยู่จะกินข้าวผัดเมื่อไหร่มื้อไหนดีสุดท้ายแล้วกินก็ไม่เท่าไหร่ข้าวผัดทั่วๆไปครับไม่ได้เป็นแบบเขมรหรืออะไรนะเขาเขาเขาก็ใส่เป็นนี่ด้วยนะเอ่อใส่เป็นกุนเชียงนี่ไม่ได้ใส่นะจานละเจ็ดสิบโอเคอยู่นะอืมอร่อยครับวิถีชีวิตก็อย่างนี้ครับ มาดูว่าเขาอยู่ยังไง คนที่ทำงานเวลาออกมาปุ๊บเขาก็มาหาอะไรกินนะแล้วก็ไปทำงานต่อ ส่วนใหญ่เป็นพนักงานนะ ถ้าเป็นคนเล่นน่าจะกินอยู่ข้างในนะ